สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูที่เพื่อนขอมา ชากุหลาบแบบชงเหยือกนะคะ สูตรนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ลิตรค่ะ เน้นความเป็นชากุหลาบเข้มข้น พร้อมกันแล้วไปเริ่มลงมือทำเลยค่ะ เริ่มจากวัตถุดิบหลักแน่นอนเลย เราจะต้องเป็นชากุหลาบตรามือนะคะห่อสีชมพูแบบนี้ ซื้อได้ที่แมคโครหรือว่าซื้อตามร้านวัตถุดิบชาไข่มุกเบเกอรี่ก็ได้ค่ะ จะราคาถูกกว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาท ชั่งน้ำหนักชากุหลาบที่ สี่สิบ กรัม แต่ถ้าไม่มีเครื่องชั่ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัมค่ะ ดังนั้นเราจะต้องใส่ประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ แต่ถ้ามีเครื่องชั่งก็จะชัวร์กว่า เทชากุหลาบใส่ภาชนะที่ต้องการจะแช่ชา ตามด้วยน้ำร้อน หนึ่งจุดสอง ลิตร หรือ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ คนชากุหลาบเล็กน้อยให้เขาอิ่มน้ำดีนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแช่ชาไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะระหว่างรอเราก็มาเตรียมส่วนผสมอื่นๆจ้า น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม หรือถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ แปด ช้อนโต๊ะค่ะ ครีมเทียมอยู่ที่ แปดสิบ กรัม ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ ตักแบบพูนๆนะคะ ทั้งน้ำตาลและครีมเทียม ครบ ห้า นาทีแล้วมาเปิดฝาได้เลยค่ะ กลิ่นชากุหลาบหอมมากๆค่ะทุกคน หอมฟุ้งไปทั่วห้องเลยนะตอนนี้ เตรียมเหยือกสะอาดแล้วก็ถุงกรองชา ผ่านการลวกน้ำร้อนแล้วนะคะเทชากุหลาบผ่านถุงกรองชาได้เลยค่ะ จะมีกากชากุหลาบบางส่วนนะคะ ติดอยู่ที่ก้นเหยือก ให้เราเทออกมาให้หมดค่ะ เพราะจะมีน้ำบางส่วนอุ้มอยู่ในนั้น จากนั้นเราก็บีบสกัดน้ำชาให้ได้ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ หรือถ้าใครอยากได้ชาเข้มกว่านี้ สามารถแช่นานกว่านี้ได้เลยนะเทน้ำตาลทรายที่เตรียมไว้ในตอนแรกลงไปได้เลยจ้า ตามด้วยครีมเทียมค่ะ แล้วเราก็ผสมของแห้งให้เข้ากับน้ำชาดีก่อน จากน้ำชากุหลาบสีแดงพอใส่น้ำตาลครีมเทียมเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะคะ ชมพูแบบออกแนวโอนโรสประมาณนั้นเติมนมข้นจืดลงไป แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวาน สี่สิบ มิลลิลิตร ก็พอนะคะ เพราะว่าเราได้ความหวานจากน้ำตาลไปค่อนข้างเยอะแล้ว สูตรนี้ที่ไม่ได้ใส่นมข้นหวานเยอะเพราะว่าเดี๋ยวความนมข้นหวานนะคะ เขาจะไปกลบกลิ่นของชากุหลาบนะคะ เราต้องการเน้นความชาให้ชัดเจนที่สุดค่ะ ก็เลยใส่นมข้นหวานค่อนข้างน้อย ไปเสริมความกลมกล่อมเฉยๆ ยังใช้ไม่ได้นะคะ จากนั้นจะต้องนำไปแช่เย็นก่อน หนึ่งคืนเป็นการหมักบ่มชากุหลาบให้รสชาติชาออกมาได้ชัดขึ้น ครบหนึ่งคืนแล้วเย็นเฉียบเลยนะจ๊ะ ก็มาเปิดฝาเหยือกค่ะ แล้วเราก็ต้องคนผสมให้เขาเข้ากันอีกทีนะ เพราะเขาจะแยกชั้นแบบนี้ ขั้นตอนทำง่ายไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เพียงแต่จะต้องอดใจรอประมาณ แปด ชั่วโมงหรือ หนึ่งคืนถึงจะได้กิน แก้ว สิบสอง ออนซ์ เราจะเทน้ำชากุหลาบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่ง ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าใช้น้ำแข็งบดก็ หนึ่งร้อย ได้ แต่ถ้าใช้น้ำแข็งหลอดเล็กก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ แก้ว สิบแปด ออนซ์ เราเทน้ำชา หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ น้ำชาอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เพื่อนๆสามารถท็อปปิ้งฟองนมด้านบนให้ดูน่ารักขึ้น หรือโรยนมข้นจืดด้านบนได้นะคะ ถ้าอยากได้ความมันที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ ในส่วนของรสชาติแบบเทจากเหยือกเพียวๆ เติมน้ำแข็งไม่ได้เติมนมข้นจืดใดๆนะคะ รสชากุหลาบจะชัดเจนและเข้มมากนำมาก่อนอย่างอื่นเลยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นก็ค่อยตามด้วยความหวานออกแนวไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานแหลมนะจ๊ะ แนวแบบหวานเพื่อไปเสริมรสชากุหลาบให้กลมกล่อมแล้วก็ละมุนขึ้น ส่วนรสมันน้อยมากแทบไม่มันเลยนะคะ เพราะเราต้องการให้รสชาโดดเด่นที่สุด กลิ่นหอมชากุหลาบแบบมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครที่ชอบหวานมันเพิ่มน้ำตาลครีมเทียมได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย